สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม สมุนไพรไทยนะครับผม อ้อยแดงนะครับผมนะ มีต้นเล็กกำลังแตกเยอะเลยนะครับนี่ครับ ฝนเริ่มตกเนาะหลายวันนะครับ เลยหญ้ายาวเล็กน้อยเนาะ มาชมด้วยกันครับผม เป็นสมุนไพรไทยนะครับผมนะสรรพคุณหลักๆก็คือ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ สำหรับคนเป็นเบาหวานนะครับผมนะ วิธีการทานก็คือ จะตัดตาม เดี๋ยวให้ชมนะครับผมนะครับ เป็นข้อใช่ไหมครับเราจะตัดที่เป็นข้อไว้เว้นช่วงนะครับ ประมาณขนาดนี้นะครับผมนะ ข้างละ2 นิ้วเนาะ9 ท่อนนะครับผม ต้ม น้ำเดือดนะครับผมนะครับ ดื่มเป็นชาเลยครับผม ใช้ ทั้งหมดจำนวน9 ท่อนด้วยกันเนาะ จะลด อาการเบาหวานนะครับที่เป็นนะครับผม ได้ผลดีแน่นอนครับผมนะครับเลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะ อ้อยแดงนะครับ เป็นสมุนไพรไทยนะครับผมไม่ค่อย มีคนปลูกกันเท่าไหร่นะครับพอดีที่บ้านมี1 ต้นนะครับผมนะ งามๆนะครับผมได้ ผล ยอดงามมากนะครับผมนะดูนะครับ ดูความยาวของลำต้นนะครับผมนะ สูงเกือบ ท่วมบ้านเลยนะครับผมนะ งามๆกันเลยครับผม ท่านใดอยาก ได้ก็หาซื้อ ตามร้าน ขายต้นไม้ทั่วไปนะครับผมนะมีขายแน่นอนครับผม ต้นไม่แพงนะครับผมนะ บางที่ก็ขายไปถึง100นะครับ บางที่ก็ขาย100 กว่าบาทนะครับผมนะ จนกระถางเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ ยอดงามๆกันเลยครับผมดูนะครับ สูงมากนะครับผมนะ สำหรับท่านที่อยากปลูกเนาะ ก็ต้องหาพื้นที่เขานิดนึงครับนี่ครับผมก็ปลูกคอเดียวนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดกันเนาะ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเองนะครับผมนะ งามๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปถ่ายเพื่อนชมครับ สมุนไพรไทยเราเนาะนะครับผมนะ จริงๆแล้วเขาลด ไม่ใช่ลดน้ำตาลอย่างเดียวเนาะสรรพคุณหลายอย่างนะครับผม บำรุงหัวใจบำรุงตับนะครับผมนะ ซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับผมนะ ช่วยได้หลายอย่างเลยครับผม แต่หลักๆก็คือ ช่วยลดน้ำตาล ในเลือดนะครับผมนะให้เป็นปกติเนาะสำหรับคนเป็นเบาหวานนะครับผมเอาพูดไม่ถูกแล้ว ต้องขออภัยครับผมนะ คลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ